ก็ขอสวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มอัดคลิปวิดีโอนะครับ ครูก็สับสนนะว่ามันจะเป็น onsite หรือ on อะไรวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสามเป็นวันคี่ วันวันคี่เราเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ครูมอบหมายไปแล้วนะครับกิจกรรมที่ห้านะครับก็ชี้แจง นิดเดียวนะเดี๋ยว แล้วเราจะมีเราได้มีโอกาสเรียนออนไลน์เอ้ยเรียน onsite ไหมครับ
มีค่ะ
มีนะอ่าเดี๋ยวค่อยมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนทั้งนั้นนะครับ อันนี้แชร์หน้าจอมาแล้ว กิจกรรม กิจกรรมหนึ่งสองสามนะครับครูตรวจแล้วนะครับทำน้อยมากนะแค่สิบกว่าคนนะครับ นะ ที่เหลือยังไม่ได้ดำเนินการนะครับวันนี้ชี้แจงกิจกรรมที่ห้านะครับ กิจกรรมที่ห้า ครับให้นักเรียนไปดูคลิปและตอบคำถามนะครับทีนี้ บางทีอาจจะตอบคำถามไม่ได้ครับเพราะว่า วิทยากรเขาพูดไปพูดมาเราอาจจะสับสนนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูให้นักเรียนดู ดูแฟ้มนี้นะครับ อ่าตอนนี้เห็นหน้าจอครูไหมครับ เห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเคนะครับวิทยากรก็จะสาธิตนะครับนะครับในการสำรวจข้อมูลนะครับ จากไฟล์ income นะ income เนี่ย นี่คือเป็นข้อมูลที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ คำว่าทำความสะอาดก็คือไปจัดหมวดหมู่นะครับเช่นเมื่อก่อนจังหวัดกับภาคเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะครับ ก็แยกออกมานะครับจังหวัดกับภาค ทำไมต้องแยก นะครับเพื่อให้สะดวกนะครับในการกรองข้อมูลนะครับ เช่นเราต้องการกรองเฉพาะภาคกลางนะครับเราก็ใช้ตัวกรองเฉพาะภาคกลางมานะครับ และในทางเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะหา ค่าของแต่ละจังหวัดนะครับในการเปรียบเทียบค่ามากค่าน้อยค่าเฉลี่ยได้นะครับ แล้วก็ถ้ามัน มีการผนวกเซลล์มันก็ไม่สามารถจะกรองได้ครับก็ต้องเอาการผนวกเซลล์ออกไป หรือ record ใดมันว่างครับก็ต้องลบออกไปครับเพราะว่ามันจะทำให้ค่าเฉลี่ยนะครับมัน error นะครับเพราะค่าเฉลี่ยก็คือเอาทั้งหมด นะครับรวมกันนะครับแล้วหารด้วยจำนวนนะ ที่ถ้าเกิดมันเป็นค่าว่างนะครับมันก็ทำให้ ค่าเฉลี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่ทำความสะอาดข้อมูลแล้วนะครับพร้อมที่จะ นำข้อมูลนี้นะครับ <coughs> ไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเขาสาธิต การเขียนกราฟ อยู่สองแบบนะครับ ก็คือสาธิตการเขียนกราฟเส้น และสาธิตการเขียนกราฟแบบฮิสโตแกรมนะครับ การเขียนกราฟเส้น เขาใช้ข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แสดงว่าเขาข้อมูลแต่ละภาคนะครับ ตอนพิเศษก็คือ ในจังหวัด ปริมณฑลนะครับ ภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าภาคนะครับกราฟก็จะมีห้าเส้นนะครับก็สาธิตนะครับวิธีการ เอาข้อมูลจาก report ตัวนี้นะครับมาแปลงนะให้เป็นกราฟเส้นนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องสังเกตนะครับว่าวิธีการที่เขาทำนะเขาทำอย่างไรโดยวิธีใดนะครับมีวัตถุประสงค์ใดนะครับต้องไปตอบคำถาม และ ประการถัดมานะครับก็ก็ใช้ข้อมูลเดียวกันนะครับก็คือข้อมูล report นี่แหละนะครับ เอามาเขียนเป็นกราฟนะครับ อีกแบบหนึ่ง เป็นกราฟแบบ histogram นะครับ ทำไมก็ต้องมาเขียนกราฟแบบ histogram นะครับสังเกตว่าข้อมูลมันจะเป็นช่วงนะครับ เขาจะกำหนดข้อมูลเป็นช่วงๆนะครับ นะตั้งแต่ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เห็นตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปถึง สองหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง เสร็จแล้วพอเรามาดูกราฟนะครับมาดูกราฟนะครับเช่นช่วงนี้นะครับ ก็มีเชียงใหม่กับเชียงราย ซึ่งเราก็สามารถจะดูได้ว่าจังหวัดเชียงรายนี้มากจังหวัดเชียงใหม่นี้ มีรายได้เฉลี่ยนะครับมากกว่าเชียงรายนะครับ หรือ หมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับนี่มีจังหวัดอะไรบ้าง จังหวัดใดสูงสุดนะครับก็ดูจากกราฟที่สูงสุด อันนี้เรียกว่า histogram นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูกราฟไปดูคลิปวิดีโอนะครับที่วิทยากรเขาสาธิต การนำข้อมูลที่ทำความสะอาดแล้วนะครับมาแปลงให้เป็นกราฟเส้น ทำไมต้องเป็นกราฟเส้นนะครับทำไมต้องเป็นกราฟ แบบ histogram ซึ่งเขาได้ อธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับในการนำมาใช้นะครับ นั่นสิ่งที่นักเรียนต้องไป ต้องไปตั้งใจดูนะครับแล้วก็มาตอบคำถามนะครับห้าข้อนะ ก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับวิชาที่เราเรียนในลักษณะนี้มันต้องใช้เวลาในการตอบคำถาม นะครับ ก็จะเช็คเวลาเรียนให้นะครับ เช็คเวลาเรียนให้ ตอนนี้เป็นครั้งที่ ครั้งที่ห้าแล้วจะ โอเคครับส่วนภาคปฏิบัตินะครับนักเรียน นักเรียนต้องมาทำ เองเมื่อมาเรียน onsite นะ ทำแบบเหมือนกับวิทยากรก็ทำนะครับตั้งแต่การทำความสะอาดข้อมูลนะครับ การสำรวจข้อมูล การเขียนกราฟเส้นกราฟ วงกลมกราฟแท่งกราฟแบบ histogram อะไรต่างๆเนี่ย นะครับนักเรียนต้องมาทำเองที่โรงเรียนเมื่อเวลามาเรียน onsite นะครับ ตอนนี้ก็ ก็ทำ แบบ on demand ไปก่อนนะครับก็คือศึกษาความรู้นะครับแล้วก็มาตอบคำถามนะครับ โอเคนะครับ save เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่หนึ่ง ปรัชญาพรนี้ตอนนี้อยู่ไหม ปรัชญาพร ออกหรือยัง อันนบ วันนี้มาไหม ไม่สุธาสินี สุสุธาสินีนี่ยังอยู่ไหมครับใครพอทราบ หืมใครเป็นเพื่อนสุธาสินี จีรกฤษนี่ไม่ตามกิจกรรมเลยนะครับพัชรพรยังอยู่หรือเปล่า ชกาศทัชนนท์ภูตเนศณัฐพัฒน์นะครับ วันนี้มีข้อสงสัยไหมครับ ก็คลิปก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับนักเรียนแล้วก็ไปตอบคำถามนะครับ ส่วนกิจกรรมตามที่วิทยากรเขาสาธิตนั้นเดี๋ยวค่อยมาทำตอนเรียน onsite ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่สิบเครื่องนะครับแล้วก็ วันที่สิบห้า สิบ สิบหก สิบเจ็ดนี้ก็อาจจะมาติดตั้ง เพิ่มเติมนะครับอาจจะได้ทันอีกสิบเครื่อง นะครับรวมแล้วยี่สิบเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไปทำตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ วันนี้มีคำถามไหมครับ อ่ะเพิ่งมา ทัศยา นะครับเก็บยางอยู่ทัศยาทำอะไรอยู่ครับ เพิ่งมา จากาศ จากาศ
ไม่ค่อยมีสัญญาณค่ะ
ไม่ค่อยมีสัญญาณนะ เดี๋ยวที่เข้ามาหลังนะครับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับว่าครูให้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นคลิปให้ภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับหลังจากที่ ปิดการประชุมแล้วนะครับจากาศครับได้ยินเสียงครูไหม จากาศ ได้ยินหรือเปล่าครับ หรือใครมาแทน
ได้ครับได้ยินครับ
ได้ยินนะคะแนนมียังไม่เห็นมีคะแนนเลย ฮะมีไหมไม่มี นอกจากนี้ก็ ฉกาจฉกาจที่ไม่มีคะแนนเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่เข้ามาหลังนะครับ ก็ไป ไปดูกิจกรรมไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ เมื่อกี้เอาเช็คชื่อให้อีกก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเสียโอกาสนะครับ คนที่มาหลัง เช็คชื่ออีกทีหนึ่ง เช็คชื่อให้แล้วนะครับ ก็ไปทับของเดิมเมื่อกี้ ม ห้า ครั้งที่ห้านะครับ นะใครที่มาหลังเมื่อกี้ก็อาจจะไม่ทันก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้นคลิปสักห้าสิบนาทีหลังจากนี้นะครับ ไม่มีคำถามเพิ่มเติม ก็กลับไปทำนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันออนไซต์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำฝึกภาคปฏิบัติกันนะครับ วันนี้ก็ รบกวนเราเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ